ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งจะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับเพื่อเพื่อนๆนะครับจะเอาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปยื่นในการสมัครงานหรือว่าสมัครค่าย Delivery ต่างๆนะครับว่าวิธีการเป็นยังไงนะครับก่อนรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับซึ่งหนึ่งได้ทำคลิปไว้น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับวันที่1ลงคลิปนี้นะครับเขายังไม่ให้ walk in เข้าไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองนะครับเราต้องทำออนไลน์นั่นเองนะครับขั้นตอนแรกเลยให้เรานะครับเข้าเว็บนะครับกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับหรือว่าลิงก์ที่1ทิ้งไว้ให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถ search ไปได้นะครับว่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับเพราะว่าชื่อเว็บเนี่ยมันค่อนข้างยาวเดี๋ยวหนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเมื่อเข้ามาถึงนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าที่ตรวจสอบประวัตินะคำว่าตรวจสอบประวัตินั่นเองนะครับกดไปที่ตรวจสอบประวัตินั่นเองนะครับอย่าให้รู้นะครับว่าใครเป็นคนออกแบบเว็บไซต์นะครับต้องบอกว่าเว็บไซต์ค่อนข้างที่จะไม่เป็นมิตรต่อโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะครับเหมือนใช้ฟอนต์จัดฟอนต์ไม่ค่อยสวยนั่นเองนะครับให้หนึ่งออกแบบให้ก็ได้นะแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับคำว่ายอมรับเงื่อนไขหรือว่าเพื่อนๆอยากจะอ่านเงื่อนไขของเขาก็ได้นะครับแล้วก็กดคำว่าตรวจสอบประวัตินั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาถึงเสร็จนะครับให้เพื่อนๆนะครับใส่ชื่อนามสกุลคำนำหน้านะครับชื่อเดิมถ้ามีนะครับหลังจากนั้นนะครับตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับเราก็เข้ามาดูที่ข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบประวัตินั่นเองนะครับก็คือใส่ข้อมูลชื่อเราของไปนั่นเองนะครับที่เขามีมาให้นะคำนำหน้าชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนประจำตัวแล้วก็ยืนยันวันเดือนปีเกิดชื่อบิดามารดาที่อยู่ปัจจุบันจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ Line ID ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันไหนที่มีดอกจันนะครับให้เพื่อนๆใส่ให้ครบนะครับอันไหนไม่มีดอกจันไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็ติ๊กเคยมีประวัติคดีอาญาหรือเปล่าถ้าเคยมีก็ติ๊กไปว่าเคยมีถ้าไม่เคยมีก็ติ๊กว่าไม่เคยมีนะครับแล้วก็ข้าพเจ้านะครับขอความประสงค์ในการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540 มาตรา 25 นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการขอตรวจเพื่อสมัครงานเอกชนต้องการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอันนี้ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับถ้าเราเอาข้อมูลตรงนี้นะครับจะไปวิ่ง Delivery นะครับหรือว่าเอาไปยื่นแบบข้อมูลตรวจสอบประวัติอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นโรบินฮูดหรือค่ายอื่นๆนะครับเราก็เขียนว่าเพื่อสมัครงานเอกชนนะครับแล้วก็จำนวนชุดที่เราต้องการนะครับเราก็ใส่ไปแค่1ชุดก็พอนะครับแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมนะครับชุดละ100 บาทนั่นเองนะครับและเราต้องไปชำระที่สถานที่นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเราก็เลือกเลื่อนมานะครับเราก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนของตัวเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ในการถือบัตรประชาชนแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับแล้วก็เลื่อนถัดมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยมีข้อมูลอะไรใส่มาให้หมดนะครับข้อมูลช่องทางขอผลตรวจยืนยันตัวและรับชำระเงินนะครับความจริงเนี่ยเราสามารถไปขอรับเอกสารนะครับที่แบบกองที่อื่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้ามากรุงเทพเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเขาจะเขียนว่าต้องการรับผลตรวจที่ไหนกองทะเบียนประวัติอาชญากรเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าที่ไหนบ้างนะครับ หรือว่าจังหวัดไหนนะครับหรือว่าพิสูจน์หลักฐานที่จังหวัดศูนย์พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ระบุไปนะครับเราติ๊กไปแล้วเราก็สามารถดูสถานที่ได้นะครับแต่ตอนที่1เลือกไปเนี่ย1เลือกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตรงเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมารับผลด้วยตัวเองหรือว่ามอบให้คนอื่นมารับนะครับเมื่อเรากรอกทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่าบันทึกปึ๊บอันนี้1เคยกรอกไปแล้วนั่นเองนะครับ1ก็จะไม่ได้กรอกให้ดูนะครับเมื่อบันทึกเสร็จนะครับเขาจะให้เรารอผล7ถึง14 วันนะครับ รอผลตรงนี้นะครับรอผลเพื่อให้พนักงานเนี่ยเขาดูตรวจสอบเอกสารเรานะครับว่าเอกสารเราครบหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับและเราก็สามารถตรวจเช็คนะครับด้วยการเข้ามาที่เว็บเดิมของเรานั่นเองนะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เราเข้าเว็บมาครั้งแรกเนี่ยเราขอตรวจประวัติใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเราเลื่อนมาดูตรงปุ่มเขียวๆนะครับที่เขาเขียนว่าตรวจสอบสถานะนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับตรวจสอบสถานะนะครับแล้วเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนที่เราใส่เข้าไปนะครับเมื่อเราใส่เลขบัตรประชาชนของเราไปแล้วนะครับถ้าเขายังไม่อนุมัติเขาก็เขียนว่าไม่อนุมัตินะครับแต่ถ้าเขาอนุมัติแล้วนะครับเขาก็ขึ้นว่าอ๋ออนุมัติแล้วนะครับคุณสามารถเดินทางไปที่ที่เราเลือกไว้ได้ตั้งแต่ทีแรกได้เลยนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวหนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับว่าคลิปที่1นะครับไปเนี่ยไปตรวจประวัติอาชญากรรมที่นู่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน ตรวจประวัตินะครับ อนุมัติแล้วอะครับ
มาครับบัตรประชาชนยื่นไปเลยให้เขาไปเลย ไปเลยครับเดี๋ยวไม่ทัน
ไปที่อาคาร 7เลยนะคะ
น้องเอาบัตรประชาชนแนบสองอย่างอาคาร 7เข้าไปข้างใน
แนบไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ ไปที่อาคาร7เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเร็วเดี๋ยวไม่ทัน 2:30
ขอบคุณครับ ประตู7ตอนนี้นะครับหนึ่งกำลังวิ่งไปที่ประตู7นะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าเขาปิด 3:30 นนะครับ คือ ในเว็บเขาเขียนว่าประมาณแบบ ปิด 4:30 นอะแต่ความจริงปิด 3:30 นเฮ้ยมาไม่ทันแล้วเนี่ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนนะครับทุกคน อาคาร7หมายเลข9เลยใช่ป่ะครับ อันนี้วางตรงไหนครับพี่
ไม่เสร็จเหรอ ตกลงปริ้นได้เลยยังเนี่ย
ครับ
ไปแม็กเลยนะ
ชำระเงินห้องเบอร์8โอเคแล้วเราก็เดินไปชำระเงิน ห้องเบอร์8อ๋อโอเคครับบัตรประชาชน
ค่ะ100ค่ะ
เก็บบัตรเลยนะครับ
เบอร์9ค่ะ
ไปเบอร์9ต่อใช่ป่ะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับเพราะว่าเขาปิดบ่าย 3:30 นแต่ตอนหนึ่งไปถึงเนี่ยไปถึงตอนบ่าย 3:28 นะครับซึ่งพอไปถึงเนี่ยปกติเนี่ยไอ้จุดแรกที่เราเห็นเนี่ยที่หนึ่งเดินเข้าไปถามเขานะครับเขาก็จะบอกว่าให้รีบไปเลยน้องให้รีบไปเลยเขาจะปิดแล้วหนึ่งก็ต้องวิ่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 งหน้าตั้งไปอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับไปถึงนะครับ ไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับเสร็จนะครับเพราะว่าคนมันน้อยนะครับไปถึงแล้วก็เราก็ไปจ่ายเอาเอกสารไปวางแล้วก็เอกสารไปวางแล้วก็ไปชำระเงินแล้วก็กลับเอาเอกสารไปวางแล้วก็ได้เอกสารเขาปริ้นมาแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้เอกสารตรงนี้นะครับเอาไปยื่นนะครับสำหรับคนที่ติดตรวจสอบประวัติอาชญากรรมในค่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรบินฮูดที่ให้เรายื่นเองนะครับหรือแม้แต่ค่ายสกูต้านั่นเองนะครับที่อันไหนที่เขาให้เรายื่นตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเองเนี่ยนี่ก็คือขั้นตอนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับหนึ่งจะมาสอนนะครับการยื่นนะครับสำหรับคนที่โดนปิดระบบไปนะครับของทางโรบินฮูดที่ไม่ได้ยื่นตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแบบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับคลิปนี้มีเรื่องมาแชร์มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับอนาคตนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนให้ไป walk in ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถ walk in ได้นั่นเองนะครับมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ